ด้านในเราก็จะเห็นมีตู้วัตถุมงคลนะฮะซึ่ง คณะศรัทธาสามารถที่จะบูชากลับไปที่บ้านได้เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้องค์เทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนดีกว่า มาถึงจุดแรกเนี่ยนะครับ เราก็มาถึงตู้บริจาคนะฮะ เราก็จะนำเอาสตังค์ใส่ตู้ นี่ครับบริจาคทำบุญครับแล้วแต่ศรัทธาครับนะแล้วแต่ศรัทธาเพื่อนำเอาอุปกรณ์ ก็คือ ธูปเทียน1ชุดซึ่งเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีธูป1คู่นะครับ เทียน1คู่แล้วก็มีธูป15ดอกนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่จัดหาไว้แล้วเราก็มาทำการจุดธูปจุดเทียน ที่จุดที่จัดไว้ให้ ตามนี้เลยหลายท่านที่มานะครับอาจจะ หาจุดไม่เจอว่า ก็ดูตาม นี้เลย บูชาธูปเทียนมาก่อนตามจิตศรัทธาของท่าน